อ่ะหน้ากากทัตสึโด มาแล้วเข้าแล้ววันนี้นะคะ490ไหนล่ะ อยู่ไหนนี่ไงถ้า690คือเราก็จะได้หน้ากากทัตสึโดเอลันดอร์เลยนะคะแล้วก็จะมีปุ่มกดด้วยเนี่ยแถมมาด้วยอันนี้ด้วยทัตสึโด Battlefield Broadcast นะคะอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นรูปโปรไฟล์มั้งถ้าพี่อิงจะไม่ผิดหรืออะไรก็ไม่รู้มา490แต่พี่อิงจะซื้อนี่ไง นี่ไงแม่เอาไปเลย10กล่อง50พออ่ะ10กล่องนะทุกคนปึ๊บสูตรเดิมเราซื้อ10กล่องแล้วเราจะเปิด1กล่องนะคะสูตรที่เราเคยได้ฟอร์เรนปะถ้าพร้อมแล้วปึ๊บ เปิดเลย มา เฮ้ย โอเค เราไปเปิดทีละกล่องกันดีกว่านะทุกคนไปลุ้นกันมา ช่วยกันลุ้นนะไม่คือไอ้นี่พี่หญิงก็ได้7กล่องปะ นี่ไง ทูเลนพี่หญิงก็ได้7กล่องแต่อันนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าทัซิโด เปิดทีละ2เนี่ยปะงั้น2นะ2ปะ มาหน้ากากทัซิโด โอ้โหแม่ ไม่ได้หรอกอ่ะอีก2ไป2ปะมาหน้ากากทัซิโดมาหน่อย โอ้โหไม่ได้ว่ะเฮ้ย ไม่คือเรามันดวงชายแท้นะแก จำได้ปะ ทุเรียนเรายังได้เลยอ่ะ นะภาษาในอันนี้เราจะไม่ได้หรอ เฮ้ย ไม่ได้โอ้ ขอโทษขอโทษขอโทษเสียงดังไปนิด4อ่ะทีละกล่องทีละกล่องโอ้โหถ้างั้นไม่ได้ก็คือ โอ้โหไม่ได้ว่ะเฮ้ยเราอย่าใจร้อนดิอย่าใจเสียใจเสียเป็นแบบนี้ล่ะ3กล่องสุดท้ายอ่ะ มา ขอหน่อย GM หวานเจี๊ยบ2กล่องสุดท้ายค่ะ ไม่ได้ก็คือเราจะรอ supporter donate มานะคะ <laughs> พี่คังบอกว่าจะสนับสนุนแม่ไปค่ะ โอเค อุ๊ยไม่ออกเลยอะเอาใหม่ทุกคน เราอย่าไปยอมเราเสียไปละ50ปอง ทีละกล่องเนี่ยปะอะ ทีละกล่องไปเลยถ้าอย่างน้อยให้มันได้ให้มันได้เลย ไม่ได้โอเค เราเหลืออ่ะถ้าสมมุติเราเหลือแค่200ปองแล้วก็พอนะทุกคนเราจะไม่เล่นเยอะนะ เปิดไปเรื่อยๆหอมปากหอมคอ โอ้โหแม่ จะไม่ได้จริงๆหรอ จะไม่ได้จริงๆหรอ GM 2 72ละไป72ละค่อยๆไป โอ้โห เกลือสุดๆเกลือสุดๆ หยุดที่อะไรก่อน แม่62ละ โอ้ยมาในเถอะมาในเถอะ GM ขอละทาซึโดโอ้โห ไม่คือหญิงมีดวงกับชายแท้นะ ฟอร์เรนหญิงก็90ปองเองอะ 5 2 50แล้วนะ GM ไม่ได้อีกรอบหนึ่งหญิงจะไม่ยอมค่ะหญิงจะไม่ยอม GM GM หญิงว่าล่ะ GM มาหน่อย ทัตสึโดอุ้ยเหมือนมันค้างๆนิดนึงนะ เหมือนมันจะได้อะถ้าเหลือ200คือหญิงไม่เปิดแล้วนะทุกคนคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ล่ะโอ้โหแม่ ไปลุ้น ขอหน่อยมา GM ป้าบ หรือหญิงจะเอาเลยว่าแต่ว่า200ปองอะแบบ มันก็เสียไปฟรีๆเลยนะถ้าเราจะสุ่มอะแต่ถ้าเราได้มันก็จะน้อยกว่ากำไรปะเฮ้ยมันก็จะน้อยกว่าขาดทุน โอ้โหแม่ อ่ะ4กล่องสุดท้ายนะทุกคนกล่องที่4โอ้โหเกลือจัดเลย3มา ทัตสึโด หรือกล่องมันบักวะ ทัตสึโด เหลือกล่องสุดท้าย โอเคทัตสึโดไม่มาเลยเหรอ เฮ้ย300กว่าปองทุกคน ว่าไง หญิงไม่ยอมหรอก20กล่องไปเลยจบจบ มา ได้ทัตสึโด20กล่องจบ เฮ้ย เฮ้ย แม่ วายตายแล้ว ตายแล้วตาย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 แล้วตายอีกตายแล้วตายอีก เห็นปะเชื่อยังพี่หญิงมีดวงกับชายแท้อีดอก มันแค่นั้นแหละ โอ้ my god โอ้ยอีพออีแม่มาเด้อขวัญเอ้ยจ้าในที่สุดก็ได้มาแล้วทุกคนดูดิ หน้ากากทัตสึโดของหญิงโอ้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  เท่ากับว่าหญิงเสียไปกี่ปองวะ ตอนนั้นหญิงมี350นะหญิง คิดเลขก่อนแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตไปคิดเลขก่อนแป๊บหนึ่งฮีโร่ แครีหน้ากากทัตสึโดว้ายตายแล้ว หญิงโสเมืองทิพย์354ใช่ไหมหญิงขอดูหน่อยนะ เครื่องคิดเลขอยู่ไหนอะ หาเครื่องคิดเลขยากจัง ก็ตอนแรกที่เรามีนะคะ342ปองนะคะตอนนี้เราจะเหลืออยู่ทั้งหมด102ปองซึ่งเท่ากับว่า342ลบ102หมดไปทั้งหมด240ปองจ้าในส่วนของ effect skill นะคะนี่เป็นไงเป็นไงการโจมตีปกติโอ้โหแม่ skin 20กล่องสุดท้ายนะ <laughs> นี่การโจมตีปกติจะเห็นไหมทุกคนสัญลักษณ์นะคะมันมองยากกว่าเดิมว่ะหญิงว่านะเนี่ย คือสัญลักษณ์แตกมันมองยากกว่าเดิมบนหัวศัตรูนะคะการโจมตีปกติก็จะมีลักษณะประมาณนี้ skill ที่1นะคะทุกคนปึ๊บ มันจะเป็นดอกไม้สีทองเขาเรียกอะไรนะ ผลึกเงินมายาใช่ปะถ้าหญิงจำไม่ผิด ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะนี่เห็นปะ สวยเนาะเนี่ย ดูดิมันไม่เป็นผีเสื้อแล้วนะมันจะเป็นแบบนี้แทนนะคะในส่วน skill ที่2ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนี่ โอ้โหดอกบัวโคจรรอบเลยแม่ดูดิปึ๊บ <laughs> สวยว่ะ ทำไมมันดีอย่างนี้เนี่ย ทำไมอลิสฉันเหมาอ่ะ skin คุณแม่ลูเมียก็เหมาแต่ทำไม skin ชายแท้เปิดกล่องได้เลยอ่ะ งงเวอร์ นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะคะ skill ที่3นะ อุ้ยเสียใจอ่ะ skill ที่3มันเป็น จางๆยังไงไม่รู้ดูดิทุกคนแต่ว่าถ้ามันจะเป็นข้อดีอีกฝั่งนะหากศัตรูมองยากอะดูนะ ถ้าสมมติแบบนี้จะปะเฮ้ยถ้าศัตรูไม่สังเกตดีๆนะอันนี้คือ ulti ของเอลันดอร์นะจ๊ะเป็นผีเสื้อของเอลันดอร์นะเนี่ย เนี่ยเห็นปะเนาะ เนี่ยก็ถือว่าสวยนะทุกคนก็ลองไปสุ่มกันได้นะแต่พี่หญิงไม่แนะนำ <laughs> ล้อเล่นก็ลองไปสุ่มได้เผื่อดวงดีกว่าพี่หญิงนะคะพี่หญิงก็มันดวงดีกับชายแท้ว่ะถ้าพูดแบบนี้นะ skin ชายแท้มาพี่หญิงแบบดวงดีตลอดนะก็ ขอบคุณ GM แล้วกันค่ะ <laughs> ทำให้หญิงดวงดีแบบนี้ โอเคก็จะประมาณนี้ค่ะในส่วนของเอฟเฟกต์